นึกว่าอย่างน้อยจะมีมารยาทบุกมาพรวดพราดแบบนี้จะให้ทำยังไงล่ะ
ตอนนี้ฉันน่ะไม่สนใจเรื่องมารยาทสมบัติผู้ดีหรอกค่ะ <coughs> ระหว่าง ห้าถึงหกโมงเย็นเมื่อวาน เกิดอุบัติเหตุชนแล้วหนีถนนหนึ่งเก้าสามซอกังรีอังดงมยอนคนชนคือลูกชายคุณจุนโม เหยื่อใช้เวลาพักสี่สัปดาห์ส่วนจุนโมก็อายุเกินสิบสี่แล้ว แกก็ไม่ใช่ผู้เยาว์อีกต่อไปแล้วแต่จะได้ข้อหาแบบผู้ใหญ่ค่ะ
พูดเรื่องอะไรน่ะ ชนแล้วหนีเหรอ จะมโนก็ให้มันน้อยหน่อย ไม่เห็นมีใครแจ้งตำรวจนี่
ว่าแล้วเชียว รู้เรื่องอยู่แล้วสินะ ก็อย่างที่คุณบอกไม่มีใครแจ้งความแต่มีการถอนแจ้งความอยู่เพราะฉันเป็นคนแจ้งเองไง
ผมจะคืนไฟล์ให้คุณก่อนนะครับ
ดูนี่ค่ะ ป้ายชื่อที่ถูกพบในที่เกิดเหตุแล้วก็อันนี้ อยู่ในที่เกิดเหตุหลังจากอุบัติเหตุคุณวางแผนอำพรางอุบัติเหตุนั่นแบบแนบเนียนเชียวนะคะ
แค่ป้ายชื่อกับเศษขยะเนี่ยจะพิสูจน์อะไรได้ล่ะ เบาได้ก็เบานะถ้าไม่อยากโดนฟ้องก่อน ในข้อหาหมิ่นประมาท
อืมไม่รู้สิคะเพราะงั้นฉันก็เลยสืบเรื่องลูกชายของคุณเพิ่มจนตอนนี้เบาไม่ได้แล้วค่ะ
ฮะ
ปี สองพันยี่สิบ ชิงลาออกจากทาฟในรัฐคอนเนคติคัตก่อนถูกไล่ออกสาเหตุคือกัญชา สามเดือนให้หลังแกก็ย้ายมาที่ เอช เอส ซี เลย แหม ลดซะไม่มีเลยนะคะถ้าไม่ปลอมแปลงประวัตินักเรียนเนี่ยก็คงทำไม่ได้หรอกค่ะ
ไปฟังเรื่องไร้สาระมาจากไหน คิดว่ามันจะเปลี่ยนอะไรได้งั้นเหรอ
ถ้ายังมาแตะต้องอีชานอีกฉันคงจะต้องเอาคืนบ้างในฐานะผู้ปกครองในโรงเรียนนี้ฉันปล่อยผ่านเด็กเกเรกับผู้ปกครองที่ปกปิดความผิดและเรื่องที่เสพยาไม่ได้
คิดจะแบล็กเมล์ฉันเหรอ เป็นแค่ทนายชั้นต่ำ
เฮ้ยแย่แล้ว ดูท่าจะยังไม่เข้าใจสถานการณ์สินะ ท่านประธานนำจีซอนฟังฉันให้ดีนะคะคนอย่างฉันน่ะมันไม่มีอะไรจะเสียแล้วล่ะค่ะ แต่คุณน่ะไม่ใช่ ถ้าเรื่องนี้หลุดไปลูกของคุณจะเป็นยังไง แล้วแม่แม่ที่นี่ล่ะสามีใหม่ของคุณรู้เรื่องนี้ทั้งหมดหรือเปล่า ความจริงเป็นยังไงไม่สำคัญหรอก แค่ข่าวลือแพร่ออกไปก็คงจะ บันเทิงสุดๆแล้ว